โอโยโย่สวัสดีครับผมอะไรครับผมวันนี้แมวมึน GAMER นะครับผมอันนี้มาอัปเดตรอบพิเศษนะเพราะว่าวันนี้มีประลองค่ายครั้งแรกนะครับผมประลองค่ายครั้งแรกเลยนะครับ อันนี้หลังจากเล่นมาแปดวันแล้วถึงมีประลอง ค่ายนะครับผมอ่ะมานี่สาม สอง หนึ่งของเรานะครับเป็นง่อกกนะครับ ของเราเป็นง่อกกนะ แล้วตอนนี้พลังเราอันดับหนึ่งโอ้โหสูสีกันมาก สูสีกันมากนะแต่พลังเราอันดับหนึ่งนะทีนี้เนี่ยเราก็ลองสู้อันดับสองเนี่ย ค่อนข้างยากนะมีโอกาสแพ้มากเลยนะเพราะว่าเขาซุนซั่งเซี่ยงเนี่ยเขาตีเดี่ยวแรงมากนะแล้วก็สุดท้ายนั่นเลยครับแพ้เลยเห็นไหมครับแพ้เลยผมบอกแล้ว ก็น่าจะชนะน่าจะเป็นแชมป์ยากนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับตั้งแต่ตอนเช้านะว่าจิวไอตัวซุนเซ็กเนี่ยมันไม่ได้เก่งมากนะครับ ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะแล้วก็กว่าจะปั้นให้เก่งเนี่ย ถ้าในระยะยาวมันมันสุดกว่านะแต่ว่าโอ้โหกว่าจะปั้นเนี่ยค่อนข้างเปลืองของเลยนะแล้วถ้าเปลี่ยนทีเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเนี่ยคือ ของแดงที่ทำมาเนี่ยมัน ใช้งานไม่ได้เลยนะมันเป็นขยะเลยนะเพราะนั้นเนี่ยผมถึงต้องบอกว่าคิดดีๆนะเวลาจะปั้นเนี่ยถ้าปั้นซุนเซ็กนี่ต้องปั้นยาวนะครับผมต้องปั้นยาวนะแต่ตอนนี้มันยังแก้อะไรไม่ทันเราก็ ปั้นซุนเซ็กต่อไปนะยังยังปั้นอยู่แต่ว่าอาจจะอาจจะเริ่มดูตัวอื่นขึ้นมาด้วยนะครับผมก็เห็นเออหลายๆคนนะครับบอกว่าให้เอากำเหลงนะก็น่าสนใจนะเพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นกำเหลงนะครับแล้วก็จะเล่นเป็นแนวทางให้ทุกคนดูด้วยนะเออน่าสนใจครับน่าสนใจนะครับผม มาต่อนะครับผมก็นี่ก็เป็น ตอนนี้ผมอยู่อันดับห้านะ ผมอยู่อันดับห้า ก็ทีนี้ครับ ถ้าอยาก อยากได้แชมป์นะเราก็ต้องมาลองตีดูนอกรอบนะครับคนนี้ คนนี้ไอ้ยะเห็นไหมพลังขนาดนี้แล้วพลังพลังขนาดนี้นะแล้วถ้าดูเนี่ย โอ้โหเนี่ยซุนซั่งเซี่ยงเนี่ย เราต้องหาทางตีให้ได้ครับหาทางยื้อให้ได้ยืนให้ได้นะครับ ว่าจะทำยังไงถึงยืนได้เออมา โอ้โหเนี่ยครับจุดอ่อนคือซุนเซ็กตีแล้วมันมิดบ่อยนะครับพอมิดบ่อยแล้วเนี่ย มันมันตายมันทำอะไรยากขึ้นเลยนะ ทำอะไรยากขึ้นเยอะนะครับผม เนี่ยครับเราก็ต้องลองตีไปเรื่อยๆอ่ะมีโอกาสชนะอยู่ มีโอกาสชนะอยู่แต่ผมว่าซุนเซ็กมันต้อง ห้ามห้ามมิดนะครับห้ามมิดนะ อือหือ ยากอยู่นะเนี่ยยากอยู่เนี่ยโอ้โหมิดกระจายเลย มิดกระจายนะครับผมเนี่ยครับถ้ามิดแล้วก็จะแพ้นะ ก็แต่แต่เปลี่ยนของก็ไม่ทันแล้วครับผมเพราะว่า เมื่อเมื่อศึกเริ่มศึกประลองแล้วเนี่ยเปลี่ยนของอะไรก็เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนของไม่ได้นะครับ เปลี่ยนของไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ก็เล่นก็เล่นไปตามนี้นะครับ เล่นไปตามนี้ไปเลย ไม่ต้องซีเรียสมาก อ่ะ ตอนนี้ กลายเป็นว่าเรากลับมาแซงเป็นที่หนึ่งซะงั้นนะ เออ โอ้โห ไอหยานี่แพ้ใครเนี่ย ไอหยาแพ้ใครครับ กลายเป็นว่าผมเป็นที่หนึ่งซะแล้ว โอ้งงเลย งงเลย แต่ก็มา ต่อนะ ต่อ โอ้โห คึกคักมากครับ คึกคักมากนะ อันนี้ก็คือแบบมีอยู่ยี่สิบคนเลย มา โอ้โห อยู่ดีๆเราก็กลับมาขึ้นที่หนึ่งนะครับผม ก็ค่อยมีโอกาสหน่อยนะ มีโอกาส โอเค มาเราที่หนึ่งนะครับ มาเข้ารอบสำเร็จ ทีนี้เรามาดูต่อว่าเราเจอใครบ้าง โอ้โห เจอไอหยาด้วย โอ้โห ยากเลยนะครับ ยาก โอ้โห เราอยากจะให้ไอหยาอยู่ฝั่งนี้ซะหน่อย เพราะเราแพ้ไอหยานะ โอเค ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตามมีตามเกิดนะครับผม เล่นเกมให้สนุกนะครับ ไม่ ไม่เครียดนะครับ ถ้าแพ้ก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะ มา เนี่ยครับ เขาก็แก้ทางโดยเอามาไว้ข้างหน้าหมดเลยนะ เห็นไหม เอาตัวหลักๆมาไว้ข้างหน้านะครับ โอ้ เขายังไม่มีโจโฉนะ โอเค เขายังไม่มีโจโฉ เพราะนั้นนี่ เราก็ได้เปรียบอยู่นะครับผม ได้เปรียบอยู่นะ เออ มา โบ โอ้โห นี่ครับ พอไม่มีโจโฉปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ดูข้อแตกต่างนะครับ นี่คือแบบข้อที่ได้เปรียบชัดๆเลยนะครับผม ไม่มีโจโฉนะ มา เราเจอกับไอหยาแล้ว โอเคมา โอ้ เข้ามาไว้ข้างหลังครับ เข้ามาไว้ข้างหลัง เดี๋ยวนะ ผมจะเปลี่ยนซุนเซ็กมาไว้ข้างบนนะครับ มา ลองดู เออ อันนี้ค่อยมีสิทธิ์ชนะหน่อยครับ ค่อยมีสิทธิ์ชนะนะ เขาเอาซุนซั่งเซี่ยงมาไว้ข้างหลังนะ แต่ว่าซุนซั่งเซี่ยงเขาตีแรงมากเห็นไหม โอ้โห เราตีมิดอีกนะ แต่ว่า โอเค แบบนี้เราน่าจะมีโอกาสชนะนะ เพราะว่า เออ โอ้โห ตีมิดบ่อยมาก ซุนเซ็ก โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ชนะ โอเค เขาเปลี่ยนแผนแล้วครับ เอาซุนซั่งเซี่ยงมาไว้ข้าง ข้างหน้าสุดเลยนะ เอาซุนเซี่ยง ซุนเซี่ยงไว้ข้างหน้านะ เขาพลาดตรงเขาเอาไว้ข้างหลังสองน่ะ เขาควรต้องเอามาไว้ข้างหน้าสักคนหนึ่งนะ อุ้ย มา โอ้ โอ้ยตีแรงมากตีแรงมาก เออซุนเซ็กเออโหตีแรงอยู่ ว่าไงครับได้ไงได้ไหม เอ้ยนิดเดียวนะนิดเดียว ยากจังเลยนะครับยากยากมากเลย มานี่เขายังไว้ข้างหลังสองอยู่นะ มา อันนี้เราอาจจะชนะนะโอเคเขาไว้ข้างหน้าหนึ่งแล้วนะเขาไว้ข้างหน้าข้างหน้าสองนะแต่ว่าเขาเอาซุนซังเซียงไว้ข้างหลังนะอันนี้ผมว่าเราได้เปรียบนะ ผมว่าเราได้เปรียบ มา ผมคิดว่าเราได้เปรียบ ซุนเซ็กมาเลย วิโอ้โห เออเออโอเคชนะ อ๋อ โอเค นอกนั้นผมคิดว่าเราได้เปรียบแล้วครับผมคิดว่าได้เปรียบแล้ว ผมคิดว่าน่าจะได้แชมป์นะครับ มา เออโอ้โหอีเกียรติลดอย่างเยอะครับแล้วก็เรามีโล่เสี่ยวเกี้ยวอยู่นะ สบายใจนะครับค่อนข้างสบายใจเลยนะอีเกียรติเขากำลังตายนะ โอ้เขามีท้อเขาใช้ท้อนะครับแต่ว่านี่ครับตายไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ เขาเอาท้อไว้เสี่ยวเกี้ยวข้างหน้านะแต่ว่านี่ครับผมกำจัดหมดแล้วพอเหลือตัวเดียวท้อก็ไม่สำคัญแล้วครับท้อก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับ โอ้ผมได้ผมจะได้แชมป์แล้วหรือเนี่ย มาครับมาครับรอบที่สองโอเคเราชนะเห็นไหมครับเราชนะนะแต่ว่าเราดูกันต่อว่าเขาทำยังไงนะครับ นี่โอ้โหเนี่ยครับมีโจโฉนะครับเห็นไหมข้อข้อแตกต่างเห็นไหมครับเขาใช้ท้อนะเขาเลือกท้อนะเขาไม่ได้มีโจโฉนะครับ แล้วทำให้ผมไม่โดนพิษนะ ทั้งเสี่ยวเกี้ยวทั้งตัวซุนเซ็กผมไม่โดนพิษนะแล้วทำให้ นี่ครับ เออโอเคโดนแล้วก็นี่ครับกำจัดโล่ออกไปได้นะ ทำให้ ผมชนะไปนะครับผม เรียบร้อยนะโอ้โหผมคว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โห อย่างเมามันมากนะโอเค จากที่เราคิดว่าเราจะไม่ได้แชมป์นะเห็นไหมว่าแบบว่าเออเราแพ้บางคนอยู่แต่ว่าโอเคว่าโอ้โหขอบคุณมากเลยที่เอ่อได้แชมป์นะครับผมสำหรับวันนี้นะอ่ะนี่หีบราชาค่ายหีบราชาค่ายอันนี้ ดูนะครับผมที่ควรกดมานะจริงๆควรกดอันนี้นะนี่ มันเป็นเศษของเซตโนวานะครับโอ้โหแต่อันนี้โหนี่ก็ให้เยอะนะ แต่ว่ามันต้องเป็นโนวาครับช่วงนี้ยังไงต้องเอาโนวามาก่อนนะเป็นเศษโนวานะครับผมแล้วก็ดูของประมูลครับของประมูลอันนี้เขาบอกของประลองค่ายประลองค่ายอันนี้เนี่ยทั้งเซิร์ฟนะครับ ประมูล นี่ ประมูลทั้งเซิร์ฟ ประมูลสลองค่าย ประลองค่ายมี โอ้เพียบนะครับ ถุงจิวยี่ ถุงโจโฉ เห็นไหมครับ มีขายด้วยนะ ถุงจิวยี่ ถุงโจโฉ ถ้าคนมีตังก็ซื้อได้เลยนะครับ ซื้อได้ แต่ว่าผมมีโจโฉแล้ว ผมก็เลยไม่เอานะครับ ผม ผมให้ อ่า มีโจโฉอยู่แล้วนะ ก็เลยไม่เอา โอ้โห เนี่ยครับ เห็นไหม คือถ้าผมเล่นจิวยี่นะ ผมจะต้องซื้อศาสตราแดงพวกนี้มานะ แต่ทีนี้เนี่ย เนี่ยมันพันสองเนี่ย มันพันสอง ทีนี้เนี่ยมันก็คิดหนักนะครับ ยังต้องคิดหนักอยู่นะว่าผมจะปั้นจิวยี่อยู่ไหม ถ้าผมปั้นจิวยี่ผมจะต้องซื้อดาบพวกนี้มานะครับ ดาบพวกนี้ ถ้าผมเปลี่ยนตัวผมจะไม่ได้ใช้ดาบพวกนี้แล้วนะครับ ก็มันจะกลายเป็นขยะเลยนะครับ ก็ต้องคิดดีๆเนี่ยแหละครับ คิดหนักเลย ยังคิดหนักอยู่นะ ก็ค่อยๆคิดไปนะครับ ค่อยๆคิดไป แต่ว่าอาจจะยังไม่ซื้อหรอกของพวกนี้นะ อาจจะยังไม่ซื้อนะครับผมก็นี่แหละครับ ก็มาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ว่ามีกิจกรรมพวกนี้แล้วก็เรามาลุ้นแชมป์กันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับผม โอ้โห